เท่าไหร่นะเป็นงานเบาๆเลยนี่ไงเขายืนเรียงแถวกันละต่อไปจะวางไว้ตรงไหนอีกวะเนี่ยอ๋อคันนี้เป็นเกวียนเหรอ อ๋อมีแต่ลังกระดาษแล้วก็อุ๊ยเขามีขายโซฟาด้วยเหรอที่นี่โอเคหยิบไปพวกนี้มาแล้วก็นำมาวางไว้บริเวณตรงนี้แล้วกันไม่ต้องเอาไว้ไกลอ่ะวางเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็รอเขาไปต่อแถวแล้วก็เหลือคันตรงด้านหลังคันสุดท้ายหรือเปล่านะ โอ้อันนี้เป็นเกวียนนะก่อนหน้านั้นมาแล้วครับผมทำไมรอบนี้เป็นบันไดให้ขึ้นไปวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหลังกระดาษมีทั้งตู้แอร์เครื่องแอร์อะไรเนี่ยเยอะเลยไปขนไปขนไปขนไปทีละชิ้นแล้วกันนะไปไปไปดีนะที่ของเหล่านี้มันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามันเป็นของเก่าไงนี่เอามาวางไว้บริเวณตรงนี้เลยแล้วกันน่าจะครบแล้วนะ 3-4 คันหมดละ แล้วก็เขาก็ยืนเรียงแถวต่อรับเงินรับคิวนะอ๋อรถบางคันเขาก็จะขับออกไปแล้วเขาจ่ายเสร็จอะไรเสร็จก็จะกลับมีแค่นี้เองแต่อากาศโคตรเย็นนะบริเวณรอบนี้มีแต่ป่าโอเคงานข้อที่2เราเรียบร้อยแล้วนะพี่เป็นคนจับบริการเองนะแกบอกเรามีหน้าที่ขนของลงแค่นั้นเองไปทำการกลับเข้าไปที่ห้องบ้านไม้ข้างในเหมือนเดิมก่อนคือเดี๋ยวนะไหนๆลูกค้าก็ยังเยอะอยู่ขอทำการเดินสำรวจเลยแล้วกันอากาศหนาวลมแรงทำให้คอแห้งนะเนี่ยตอนนี้รู้สึกหิวน้ำแล้วน่าจะซื้อน้ำซื้ออะไรแวะมา